โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ตั้งอยู่เลขที่ 139 หมู่ 9 ตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายใน เพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดจนสาธารณชนว่า สถานศึกษาสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ดังนี้ 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายของแต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ จากนั้นประกาศค่าเป้าหมายให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ 2. จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยศึกษา วิเคราะห์ สภาพปัญหา และความต้องการของสถานศึกษา ทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และนำผลการประเมินคุณภาพภายใน มาวางแผนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. จัดระบบบริหารและสารสนเทศแบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน และปรับปรุงข้อมูลสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก มีระบบการบริหารจัดการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้ QAHSW Model Q Quality Assurance Systems ระบบประกันคุณภาพด้วยวงจร PDCA A Action Plan แผนปฏิบัติการประจำปี H Holistic Management การบริหารแบบมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย S Standard การดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา 3 มาตรฐาน W Weaknesses and Strengths พัฒนาจุดอ่อนและเติมเต็มจุดแข็ง ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA 4. ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้ระบบแผนงานและงบประมาณในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตามปีงบประมาณ 5. จัดการตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบในการติดตาม ตรวจสอบ และรายงานผล เพื่อนำผลการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพ ไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงและพัฒนา 6. จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายใน โดยกำหนดให้มีคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายใน 7. จัดทำรายงานประจำปีที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียน และผลสำเร็จจากการบริหารจัดการศึกษา นำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้ความเห็นชอบ และเผยแพร่ต่อสาธารณชน ตลอดจนหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 8. จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมแนวคิดเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษา ผ่านการอบรม สัมมนา เพื่อครูและบุคลากรร่วมพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นองค์กรการเรียนรู้ จนเป็นวัฒนธรรมในการทำงานปกติของสถานศึกษา นำผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเลือกสรรข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลจากการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้วยระบบการบริหารจัดการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ทั้ง 3 มาตรฐาน และยังส่งผลให้ 1. ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นว่า โรงเรียนสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลทั้งระดับชาติ ระดับภาค และระดับจังหวัด 3. โรงเรียนบริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครอง รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นเครือข่ายร่วมพัฒนา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ